นี่นะคะ ก็จะเป็นพี่คนที่เราเล่นด้วยแล้วเรารู้สึกโอเคก็คือเป็นพี่ตั้มเลยเนาะพี่คนนี้เนาะ นิสัยดีมากๆเลยนะคะโอเคจะเป็นพี่คนนี้ นี่นะคะ พี่คนนี้ก็จะชื่อพี่ป๋อเนาะพี่คนนี้ก็จะเป็นพี่ที่ดีเหมือนกันนะคะ หาก่อนโอเค ก็จะเป็นพี่คนนี้ คนนี้ก็จะเป็นพี่ตั้มนะเอ้ยผู้ผิดพี่คนนี้จะเป็นพี่ต้นนะคะ เป็นพี่ที่แบบเฮฮากับน้องๆได้ตลอดเวลาจริงๆโอเค นี่ อันนี้ก็จะเป็นพี่แมนนะคะ ที่เป็นพี่หรือเป็นอาจารย์ในเกมเลยเนาะพี่คนนี้นะคะ นี่ พี่คนนี้เลยก็คือพี่แหม่มนะคะ พี่เขานิสัยดีมากๆ แล้วก็น่ารักด้วย นี่พี่คนนี้ เล่นเก่งนะคะ พี่คนนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่ที่ชื่ออสูรน้อยหรือชื่อพี่ว่าพี่โกแก่เนาะ ก็คือคนนี้เลย